ฮัลโหล มาแกะกล่องของขวัญของพี่เซี๊ยะกัน ได้มาสองชิ้นใหญ่ๆเลย ชะดู และ ชะดา มาเล่นกัน เอาในกล่องก่อนละกันเนาะ เอ๊ะ อันนี้ใช่ปะเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้นั่นเองของขวัญจากพี่เซี๊ยะนะคะ Happy Birthday ให้อีอ้วนนี่เอง มาดูกัน คนอย่างพี่เซี๊ยะให้อะไรอีอ้วนนะ ปกติต้องให้อะไรที่แบบว่าอู้น่ารักกรุบกริบกรุบกริบรอบนี้เป็นเงินหรือเปล่ามาแอบดูค่ะรอบที่แล้วได้หมีไป รอบนี้ได้ ชะดู ได้อะไรอ่ะ มันคือ อุ้ย มันคือเบาะรองนั่ง เหมือนจะเป็นเบาะรองนั่งรูปแมวเลยอะ แอบดูกันนะ ดึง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  อุ้ย เอาเปล่า ไม่ขาดแบบ อุ้ยไม่อยากให้ขาด ตื่นเต้นไปหน่อย มารีวิวกันนี่มันคือเบาะรองนั่งมีหูด้วย นี่อ๋อวิธีการใช้คือใช้แบบนี้ค่ะ ถูกปะเอาเข้าไปเสร็จแล้วอันนี้มีเชือกๆใช่ไหมคะมัดที่เอวเรา <laughs> ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดนะคะขอบคุณค่ะ หลังจากที่เราแกะกล่องของขวัญเสร็จแล้วนั้น เราก็กำลังจะเอาแบบถุงอะไปทิ้งใช่ไหมถุงที่มันห่อมา เราก็ว่าเอ๊ะทำไมถุงมันหนักๆวะทำไมถุงมันหนักๆวะเอ้ยเอ้ยเหตุผลที่ถุงหนักเพราะอะไรจ้าเอ๋หนูแอบมาเล่นในของพี่เซี๊ยะค่ะหนูเป็นแมวป่วยอยู่นะคะดูสิไปเสียหายป้าเซียเร็ว ป้าเซียขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เอามาเร็วเอามาเร็วไปเซฮายป้าเซียก่อน น้องเป็นแมวน้องเป็นแมวเลยน้องเป็นแมวป่วยน้องเพิ่งทำหมันมา